สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้เจมพามาช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะทุกคนนี่เลย เจมมาหาซื้อไอ้นี่นะทุกคนที่ตักปลานะคะ เดี๋ยวเจมจะพาไปตักปลาก็เลยพามาซื้อนะคะที่ตักปลานะทุกคนอันนี้อันใหญ่นะ ก็คือ12 ยูโรนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะ ที่จริงอะเจมดูในอินเทอร์เน็ตอะมันมีหลายแบบหลายขนาดมากนะคะ แต่ว่าพอเรามาซื้อจริงๆอะทุกคนคือมันเหลือแค่ขนาดเดียวนะคะ ก็คืออันนี้เนาะจริงๆอะเจมอยากได้อันเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้มันอันใหญ่มากเกินไปนะ ทุกคนมันก็แบบจะหนักนะ แต่ว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้แบบหนักนะคะ เบาอยู่นะ นั่นแหละ โอเค ดีใจมากนะคะ เดี๋ยวจะลองไปตักปลาดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะมีปลาไหมนะเจมก็ไม่รู้ว่าต้องไปตักที่ไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจมจะไปตักปลาเนาะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken.
ทุกคน ตอนนี้นะคะเจมก็มาถึงนี่นะ เป็นทะเลสาบนะคะ ที่เจมจะลองมาตักปลานะทุกคนลองตักเล่นๆนะ สวยมากวันนี้แดดดีมากๆเลย ดูนั่นก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือของใครบ้างไม่รู้นะเขาก็เอาเรือมาจอดทิ้งไว้นะคะ ทุกคน สวยมากเลยดูมีแต่ป่า เงียบมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่คนเขาเอาไว้มาว่ายน้ำนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะทุกคนมันก็จะเป็นหาดนะคะ เป็นหาดแบบนี้นะ เอาไว้ให้คนมาว่ายน้ำช่วงซัมเมอร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจมให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวยมาก นี่นะคะ ทุกคนเขาก็ทำแบบว่าเป็นที่นั่งให้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แบบสามารถที่จะว่ายน้ำได้นะ ฝรั่งเดินไปเอาที่มาตัดอันนี้นะคะ อันนี้นะทุกคนที่ตักปลาของเจมเองเดี๋ยวเจมจะลองตักว่า <laughs> จะเจออะไรไหมฝรั่งก็แบบว่า ฉันว่าเธอคงจะตักไม่ได้อะไรหรอกเจมก็ว่าเดี๋ยวลองดู ตักดู นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
Another direction. Don't worry, I get it. I meant what
เดี๋ยวลองเอามือจุ่มน้ำดูน้ำเป็นไงบ้างอ๋อเย็นมากนะคะทุกคน โคตรจะเย็นเลยนะ โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ตักปลาของเรานะ ที่จะไปซื้อมานะคะ ก็ขนาดนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเจมจะลองตักปลาดูนะทุกคนว่ามันจะมีปลาไหมมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ น้ำมันตื้นมากเลยนะคะ
Raska.
ไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ย มา เอ้ย มีแต่ขยะ ปลาอยู่ไหนเนี่ย Next next.
No have.
Hey,
Have to go river. Yes.
สรุปนะทุกคนก็คือที่ตักปลาเนี่ยมันดีมากนะคะ แต่ว่ามันไม่มีปลานะ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่อื่นนะคะ ที่มันแบบว่าเป็นแม่น้ำที่มันน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราถึงจะตักได้นะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นทะเลสาบกว้างนะคะ มันก็ไม่น่าจะมีปลาหรอกนะคะ สรุปว่าอันนี้ก็คือใช้งานได้ดีนะคะทุกคน โอ้
No have.
โอเค we go home. โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สรุปก็คือว่าที่ตักปลาที่เราไปซื้อมานะคะ ก็คือว่ามันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีปลาหรือว่าเราไปตักไม่ถูกที่เจมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าที่เจมตักอ่ะมันก็จะได้เป็นปลาซิวนะคะปลาซิวเล็กๆ ตัวเล็กๆเหมือนปลาซิวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้คืออากาศมันเย็นมากนะคะ ทุกคนก็คือจะแบบอยู่นานไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่นานก็คงจะได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะเจมก็ได้แบบนิดหน่อยนะคะ เจมก็ปล่อยมันกลับคืนไปแล้วแหละนะคะ แฟนบอกว่าเธอปล่อยมันกลับไปซะฉันสงสารมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอพระไปอีกนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้าอากาศมันดีแบบอากาศมันอุ่นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเจมก็ จะไปตักปลานานกว่านี้นะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้กันไหมคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็มาโชว์นะคะ ที่ตักปลาใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครเข้ามาดูคลิปก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้เจมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย